สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่แปลงมันของป้าพวง งวดที่แล้วผมมาแล้วเป็นอีกแปลงหนึ่งตรงฝั่งนู้น แปลงนี้แกบอกว่าไม่เข็ดครับ ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราใช้แล้วดีใช้ตลอดใช้ต่อเนื่อง ใช้แบบไม่มีข้อแม้นะครับป้าพวงเป็นไง ประทับใจไหม
ประทับใจมาก
โอ้โหมันอายุเท่าไหร่ตัวนี้
7 เดือน
มัน7 เดือนบอกออกเป็นชั้นเลยนะ
จ้าจ้า
ครับสามชั้น
<laughs> สาม
สาม
สามชั้น
ชั้น
ชั้นเอายกดูที่
สามชั้นเลย
ยกโชว์ที่สามชั้นยังไงนี่
สามชั้นเลยเนี่ย
อันนี้เนี่ยชั้นที่หนึ่งนี่ที่สอง
มัน 7เดือน ชั้นที่หนึ่ง สอง
อันนี้สามข้างล่าง
สาม มันยังใหญ่ได้อีกนะ
ครับ
เพราะอันนี้เพียงแค่
ยังใหญ่ได้อีก
7 เดือน
7 เดือน
7 เดือน
เดี๋ยวผู้ชมบอกข้างๆใบมันทำไมเป็นงี้ อันเนี้ยโดนลม
พายุ
พายุอะนะ
จ้ะ
พายุฝนปุ๊บมันก็หักไป
พายุ
เราก็เลยหยิบมาวาง
ลมทั้งหมดเลยเนี่ย
แต่อันเนี้ยเราเพิ่งขุดมาใหม่ ๆเลย ได้สามชั้น
สาม
มันพันธุ์อะไรแบบเนี้ย
พวงเพชร
พวงเพชร
จ้ะ
เดิมในอดีตเคยคุยกับผมแล้ว มันสำปะหลังบอกว่าใช้ ปุ๋ยแบบอย่างอื่นทั่วๆไปนะแกบอกไม่ค่อยได้ผล พอมาเจอตัวนี้เป็นไง
ใช่อย่างเดียวเลยค่ะใช่
ใช้อย่างเดียวเลย เคยเล่าให้ผมฟังว่าลุงเนี่ย ตอนแรก ๆมาก็แบบ
<laughs>
มันจะได้ผลหรือเปล่า
นี่เด็กถีบจักรยานปั่นจักรยานอ้อมไปอ้อมมาจ้านี่แหละ
ปั่นจักรยานแถวเนี้ยนะลุงนะ ปั่นแล้วเครียดไปปั่นไปแล้วเครียดไป
อ้อมไปอ้อมมาอยู่นั่นแหละนั่นเดียว พอปั่นพอครั้งที่สามนี่ก็
จ้ะ
ตอนแข็งๆตอนไหนลุงน้องมาถ่าย
อ่ะ
ตอนนั้นน่ะ
ครับ
ไม่มองเลย
ไม่มองเลย
พอปั่นจักรยานก็เตลิดช่วย
เฉย
แล้วก็นายปู่ไปไหนวะไปแล้วว่ะ
ปั่นเฉยเลย ไปแล้ว
ไปแล้วเอาวันหลังมาอีกวันหลังมาอีกวันหลังมา
ไปแล้ว มาอีกมาดูเรื่อยๆสามเท่านั้นแหละเกิดอะไรขึ้น
รอบที่สามเด้อ ทำไมดินมันเล่าเดี๋ยววะวะ
โอ้
เออเพราะว่า
ดินร้าวเพราะใช้ตัวไหน ตัวนี้หรือเปล่า
ใช่อันนี้ด้วยแล้วก็
เอาดินดี
สีแดงด้วยเนี่ยระเบิดหัวจ้าระเบิดหัว
สีแดง
เนี่ย
My Power Head
จ้า
ระเบิดหัว
ระเบิดหัว
ผลปรากฏว่า
โอ้ยดินก็เลยเพราะว่า
โอ้โห
ได้ประมาณสักเดือนหนึ่งน่ะ
เป็นไงฮะ ครับ
ดินแตกระแหงเห็นหัวมันเลยน่ะ
เห็นหัวมันเลยแสดงว่า
ใช่
มันขยาย
มันขยาย
ใหญ่ขึ้น
แล้ว
ทำให้ดินที่ปกติต้องบอกว่าดินมันแข็งเนาะ
ดินมันแข็งดินมันเป็นดาน
ดินมันเป็นดาน
ใช่เมื่อก่อนเนี่ย
รถขุดนี่แทบเคืองเลยนะพูดง่ายๆ
งอไม่ได้อะแข็งเปี้ยเลย
ครับแข็งเปี้ยเลย
เอาลูกน้องมาถากไม่ได้
ลูกน้องบน
บนว่ามันแข็งป้าทำไม่ได้หรอกว่ะทำไมเราอ่ะ
แข็ง แต่พอใช้ตัวนี้เข้าไปเป็นไง
พอใช้ดินดีปุ๊บ
ลูกน้องว่า
ระเบิด ลูกน้องไม่ได้มาดอก
ลูกน้องไม่ได้มาดินมันแตกแรงเอง
จ้ะ ดินมันแตกของมันเอง
เพราะว่ามันสำปะหลังเนี่ย
ที่นี่ลุงหมันเนอะ
ผลผลิตคือมันลงหัวนะ
ใช่
ถ้าดินมันแข็งเมื่อไหร่ มันก็ยากนะที่มันจะขยายตัวจริงไหม
ใช่
มันก็เหมือนบีบรัดอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ใช่
แต่พอดินมันได้ใช้ผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตรไมแพนเซ็ตของเราเท่านั้นแหละโอ้โหมันขยายขึ้นมา
ใช่ขยาย จ้ะดินมันก็แตกเล่า
แตกเล่าเลย
ใครไม่เห็นก็ช่างเนี่ยที่เขาไปไล่ไปสวนเขาน่ะก็ผ่านมาปุ๊บ
ครับ
ป้าหนึ่งชุดเด้อวะ ทำไมเอาอะไรวะ
ขนาดยังไม่ได้คุยว่าใช้อะไรขอหนึ่งชุดเด้อ
ไม่คุยเลยฉันไม่ไปจ้าไม่คุยเขาเพียงเขามาเห็นน่ะ
ไม่คุยเลย มันสำปะหลังมันบอกเองว่าโอ้โหขนาดนั้นเลย
ใช่เนี่ย ป้าชุดหนึ่งเด้อวะ
ชุดหนึ่งเด้อชุดนี้นะ
จ้า เอาเดี๋ยวคนหนึ่งมาอีกไปเห็น
ครับ
ป้าจะชุดเด้อวะ
อีกสักชุดโอ้โหดีฮะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวจัดให้วะ
โชคดีที่
นั่นดิไม่ต้องไปโฆษณาเลย
มันอยู่กับทาง สัญจรไปมาของพี่น้องเกษตรกรแล้วพืชไม่ได้โกหก
ใช่ ใช่ ไม่ได้โกหก
มันบอกเอง
มันบอกเอง
แต่แขนงแล้วทีนี้เป็นไงลุงเดี๋ยวนี้ปั่นมาสบาย
โอ้ รอบที่สี่
รอบที่สี่เฮ้ย
โอ้ยทำไมดิงเขาเล่าแท้วะไปเที่ยวเล่าชาวบ้านเขาที่นี่
<laughs> เอาทีนี้แต่ก่อนเครียดตอนนี้เนี่ย
เครียดแล้วไม่เอาเลยแล้ว
พูด 8 บ้าน10 บ้านเลย
จ้าที่นี่ก็
ไม่หยุดไม่หย่อน
ที่นี่น่ะแกเอ้ยฉันว่างี้เนาะตาเองเอาปุ๋ยจะพ่วงไปอะไรวะ
จ้ะ ครับ ครับ
จัดเลยวะ
โอ้
เอาเลยพ่วงเลย
เอาเป็นพ่วงนะ
ตำลักอ่ะ
ไม่ใช่รถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างนะพ่วงคือ
เอาเป็นพ่วง พ่วงยาวจ้า
32 ตันแล้วนะ
จ้าเอานั่นแหละพ่วงหนึ่งเลย
เอาเป็นพ่วงเลย
อู้เก่ง
แล้วตอนนี้เป็นไงขายดีมากเลยใช่ไหม
ไปตอบรับอย่างไวเลยอ่ะขายดี
ขายดีตัวนี้
จนตอนนี้บอกว่าพอก่อนวะ
ไมเพชรกินพัด พอก่อน
ลูกน้องอย่ามาเอาพอก่อนอย่าไปใส่เองว่างั้น
จะใส่ตัวเองยังเบรกเห็นไหมครับ
กลัวก็ไม่พอ
ใช้ดีขายด้วย
ขายด้วย
มีรายได้และได้ไปเที่ยวด้วยนะขออวยพรให้ป้าพวงประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไป
ได้ไปเที่ยว ค่ะ
ในการปลูกมันสำปะหลัง
ค่ะขอบคุณค่ะ
และปลูกอ้อยนะป้าพวงนะขอบคุณผู้นำทุกท่านด้วยนะครับ
ค่ะค่ะ
เอาไม้พันเซ็ตดีไม่ดี
ดี
เยี่ยมไม่เยี่ยม
เยี่ยม
ใช้เลย
ใช้เลยใช้ดี
ใช้ดี ยอดเยี่ยม
ยอดเยี่ยม
โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ